ครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มารับชมนะครับ ชุดของขวัญรุ่นรวมพุทธคุณของหลวงปู่หลิว และหลวงปู่คูณนะครับ ที่ท่านร่วมกันสร้างและปลุกเสกในปี 2538 นะครับนะจะประกอบไปด้วยนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวนะครับ เหรียญพระพิฆเนศนะครับเหรียญจิโกใหญ่บาทน้ำมนต์และก็เหรียญพระแก้วมรกตหรือเหรียญพระพุทธนะครับ แต่ของผมเนี่ยจะขาด นะครับ ตอนนี้ขาดหนุมานนะครับ ออกไปนะครับจากชุดนะครับนี่ครับมีแบบนี้2ชุดสร้างแค่เพียง 999 ชุดเท่านั้นนะครับ ในปี 2538 นะครับ สวยสมบูรณ์ทุกเหรียญเลยครับ นะครับ นี่เหรียญจิโกครับด้านหน้าด้านหลังตอก3โค้ดครับเฮงเงินทอง นี่ล็อกเก็ตครับ นะแกะยากหน่อยครับคากล่องเดิมนะครับ อันนี้คือล็อกเก็ตครับ นี่ครับสวยสมบูรณ์เลยครับล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวครับ แล้วก็เหรียญพระพิฆเนศครับ นี่ครับเนื้อนวะนะครับ สวยมากนะครับสวยมากด้านหลังมีผงพุทธคุณจีวรแล้วก็ต่อโค้ดไว้กดโค้ดไว้ แล้วก็เหรียญพระแก้วมรกตนะครับ ตอก2โค้ดครับสวยมากๆเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับปี38ท่านใดสนใจเช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะสามารถรับชมได้ทางช่องโบ๊ทโอฮาน่าไลฟ์สดเปิดให้เช่าพร้อมกับรับประกันพระแท้ให้ตลอดชี